สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำรถ เอ็ม จี นะครับป้ายแดงเลยคันนี้นะครับเป็นรถ เอ็ม จี โฟร์ นะครับเป็น อี วี นะครับทั้งคันเลยนะครับทั้งทั้งระบบเนี่ยคือไม่มีไม่มีระบบน้ำมันเลยพูดง่ายๆว่าขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะครับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ รับสีนี้เนี่ย เป็นสีใหม่เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ น่าจะเป็นคันแรกเลยนะครับที่ลงอยู่บนถนนนะครับตอนนี้นะครับคันนี้นะครับ นี่ครับเส้นสายนะครับกล้องตามมาครับเส้นสายนี่คือแบบว่าคมเฉียบคมนะครับ คมเฉียบคมโอ้โห นะ ล้อนี่ยางนี่ให้มาดีนะครับ ใช้ได้เลยเนี่ยสวย นะฮะ เส้นสายนี่สีเขาทำดีนะฮะ ทำดีมากเลยดูระบบ หลังคานี่ก็เป็น สีดำนะครับ ดูโทนด้วยดูโทน ดูภายในโอ้โหประตูนี่ ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะว่าเป็นรถราคา ต่ำล้านนะครับ รถนี่คือ คือราคาไม่ถึงล้านแต่ว่า วัสดุโอเคเลยนะ นี่ก็เป็นเบาะไฟฟ้าแล้ว โอ้โหเนี่ยข้างในภายในนะ ลองลองถ่ายดู นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นโหมดการขับขี่เนี่ยรถไฟฟ้านะครับ ผมไหลนี่ดูกระชับมือ เบาะนี่ให้ไฟฟ้ามาเลยนะครับเพราะมันเป็นรถไฟฟ้าเนาะ ท่านั่งนี่รู้สึกกระชับดีนะ กระชับ ดูเรียวภายในนี่โอ้โหเนี่ย ให้ความคมเป็นแบบ Piano Max นะครับ Piano Max อันนี้มีที่ชาร์จด้วยนะ ที่ชาร์จด้วย ลองตัด เดี๋ยวเราจะมาดู ที่ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ โอ้ ผมรู้สึกชอบนะ ด้วยราคาเขา ทำมาดีแล้วก็ เอ่อเป็นอะไร นี่ นี่คือมอเตอร์ไฟฟ้า อันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์ฮะข้างในจะเป็นโล่งๆนะครับ โล่งๆเป็นระบบพวก อ่ามีของเหลวก็คือพวกอ่าระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำมาดีเลย เนี่ยสี ทำดี อันนี้ผมไม่ได้อวย เอ็ม จี นะ แต่ เขาดูให้อะไรมาเยอะ ตัดยัง
ของใหม่ก็อย่างเงี้ยคือพอรุ่นใหม่ออกมาเราก็จะเก่า
อุ้ยแต่นี่ก็ แอคได้ไปสิบปีอยู่อะผมว่าคันเนี้ย
จริงครับอันนี้
เดี๋ยวผมจะลองนั่ง อ่าเป็นผู้โดยสารนะครับ เฮ้ยหัว อันนี้มีติดนิดหน่อยนะครับมีติดนิดหน่อย แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย มีพื้นที่เหลือนะครับพื้นที่เหลือแล้วก็ เฮ้ยผมชอบอ่ะ ผมชอบเพราะว่าเบาะ เบาะมันดูดเรานะ เออ เบาะคือคือเนี่ยมันมันมันรู้สึกว่า เบาะมันไม่เมื่อยอ่ะมันมันโอบเราอ่ะโดยเฉพาะเบาะตอนที่สองเนี่ยถ้าเป็นอย่างผมใช้รถ แบรนด์หลักเนี่ย ก็คือจะมีความแข็งกระด้างขึ้นมาแล้ว อันนี้คือให้ความนุ่มดูดิคุณดูสิ เออว่ะนุ่มแล้วก็ดูนั่งกระชับ รู้สึกถึงว่ารถเขาโอบเรานะครับ แล้วก็นี่ยังมี ที่โล่งอยู่นะยังมีช่องว่าง อันนี้รีวิวแบบบ้านๆเลยนะ ข้างหน้านี้เมื่อกี้ผมนั่งนะ คือผมอะขายาวนะ แล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่ พอนั่งแบบนี้นะรู้สึกว่า ดี รู้สึกกระชับโอบแล้วก็มีมือจับนี่มาให้ด้วย นะ วัสดุเบาะเบอะ ให้มาดีนะครับให้มาดี ให้มาดีมากเลยคือแบบ อันนี้คืออันนี้คือราคาไม่ถึงล้านนะคุณแต่ว่า เขาให้อะไรมาค่อนข้างแบบดีอ่ะ เออผมชอบอ่ะ งานดี ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดข้างหลังนะครับ เปิดไงวะ
ยกนิดนึงยกนิดนึง เก่ง เออยกต้องยกแบบ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือเราเปิดเองครับแต่ว่าน้ำหนัก ไม่ได้เยอะเลยเพราะว่าเขามีโช้คช่วยอยู่นะครับ งานดีมาก อันนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เนาะ ใส่ได้แล้วก็
เหลือเฟือเหลือเฟือ
มี
แม่แรง
อุปกรณ์ ปะยางนะไม่มีไม่มียางอะไรไหมแต่มีอุปกรณ์ปะยางให้ แล้วก็นี่ครับเซลแมน เจมส์บอนด์ครับ ชาร์จฉุกเฉินชาร์จฉุกเฉิน
อ๋อ
นี่ก็จะเป็น ชุดชาร์จนะ คือ รถคันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งอ่ะ เขาเคลมไว้ประมาณเกือบห้าร้อยโลนะครับ เราก็เผื่อๆไว้ประมาณวิ่งแค่สี่ร้อยโลในเมืองหรือว่า ปริมณฑล หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยแล้วไปที่จุดชาร์จเนี่ย ผมคิดว่า สะดวกอยู่นะครับ
เอามาส่ง
ใช่เหรอ
สะดวกอยู่
จะมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่อง
นี่ก็คือเราเข้าเกียร์ได้เลยขึ้นมาปุ๊บ เหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ได้เลยนะอันนี้ก็พอคลิกไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นถอยหลังนะครับ ถอยหลัง โอ้โหนี่ ถอยหลังนี่คือเงียบมากนะเงียบมาก แล้วก็ มาที่ N อ่ามาที่ D นี่ครับ มีจอนี่เราจะลองขับ โอ้คือ ปกติเนี่ยรถรถไฟฟ้าเนี่ย เราต้องแตะคันเร่งเนี่ยมันถึงจะไปอันนี้คือเขาไหลเหมือนเหมือนรถน้ำมันเลย ต้องคาด safety belt นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างเตือนเรา นี่นะมีระบบ โอ้ feeling ในการ หมุนพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกเลยว่าในย่านความเร็วต่ำเนี่ย พวงมาลัยเบามาก แล้วก็โหเนี่ยเหยียบฝาท่อนะครับ ไม่รู้สึกเลย อันนี้แบบรถยุโรปนะต้องเปิดไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับเหมือนตอนที่ผม
อ๋อนี่เขาเขารู้เขารู้
ใช่ เพราะว่าเบนซ์ บี เอ็ม หรือว่ารถยุโรปจะอยู่ทางด้านซ้าย
อ่าซ้าย
นี่คือถนนคอนกรีตนะครับ ให้ความเงียบนะ ไม่ไม่ได้ยินเสียงถนนขึ้นมาแล้วก็ รู้สึกว่า อ๋อ เผลออยู่เลย <laughs> คือไฟเลี้ยวเขาอยู่ทางด้านซ้ายเนาะ
ใช่ใช่
โอ้เงียบนะ เงียบเดี๋ยวเลี้ยวลองลองเลี้ยวทางซ้าย โอ้ ผมว่าควบคุมง่ายดิ เบรกก็นุ่มนะครับ นุ่มเท้า เอ๊ผมรู้สึกว่า เอ็ม จี นี่ ดูเป็นรถที่ น่าใช้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่า นั่นนะครับ โอ้ ถ้าเท่าไหร่นะครับคันนี้ประมาณเจ็ดแสน ผมคิดว่าถ้าผ่อนก็เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณ หมื่นหมื่นลบนะฮะไม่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 ได้แพง เออดู เนี่ยดูดิ การเข้าโค้งการเลี้ยว แต่กล้องผู้โดยสารด้านหลังนี่นั่งสบายไหมรู้สึกว่ารถไม่โยนเนาะ
สบายครับ
โอ้ ได้ได้ ถือว่าโอเคเลยการตอบสนองของเร่งติดเบาะเลยครับ โอ้โห นี่คือนี่คือแค่แตะนิดเดียวนะ อืม คุณผู้ชมคิดดูสิว่า ปกติเนี่ยผมขับรถ เอ่อเป็นรถแบรนด์หลักนะครับรถตลาดรถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า ทาง เอ็ม จี เขาเขาเขาเซ็ตมาดีอะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า น้ำยาฉีดกระจกอะ เดี๋ยวลองตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวลงไปสรุปกัน อ่าเดี๋ยวผม
เออถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเพิ่งถ่ายครับ
ไปที่ไหน
อ่า
เดี๋ยวจะลองลองดูเครื่องเสียงนะครับ เนี่ยก็คือเป็นจอ multifunction เป็น smart อ่ะเป็นจอ smart
Android
อืม อันนี้คือเชื่อมเชื่อมต่อนะครับ
อืมเชื่อมบลูทูธ
อ๋อ
แต่ก็จะได้ใช่ไหม
อ๋อมีมี Apple CarPlay มีใช่
โอ้โหเปิดแมปได้ด้วย
เอออะไรไม่ได้เป็นกระดาษ
โอ้ดี
เอาสักเพลงสักเพลง
วัสดุภายในทำมาดีด้วย ดูดิ ตรงนี้เป็นเย็บมาอย่างดีเลยนะ เขาเรียกเป็นพวงมาลัยสองก้าน แต่ว่า เป็นสองก้านที่ ผมชอบเบาะมันนะ อันนี้คือบวกลบเสียงเนี่ย นี่เชื่อมต่อเป็น YouTube ได้เลย อันนี้ก็เป็นมีที่มีที่ชาร์จนะฮะตรงนี้ชาร์จได้
โอ้โห ไม่พอนะ
ใช้ได้นะ อันนี้เราสามารถเลื่อนปิดได้ด้วย นี่ นี่ จะเก็บบัตรเก็บกระเป๋าตังค์นี่เลย แล้วก็สามารถที่จะบวกลบทางพวงมาลัยได้นะ นี่
ยังไม่ค่อยเป็นค่ะ
รู้แต่เสียงดีนะครับ
อ๋อเสียงดี
คือเวลา ขับรถนี่ก็ต้องยอมรับว่าการฟังเพลงนี่มันคือ
อืม
ส่วนหนึ่งของการขับรถ
โอ้โห อันนี้ลำโพงเดิมจริงเหรอครับเนี่ย นี่ถ้าไป อัปเกรดลำโพงที่มันนั่นหน่อยก็จะดีเลย แต่ไม่ต้องอะไรเพราะว่าผมคิดว่าโอเคแล้ว
โอ้
ไม่ขี้เหร่นะครับ ใครบอก เอ็ม จี รถเม้งรถนั่น ผมว่าวัสดุดีกว่ารถญี่ปุ่นอีก อันนี้มีระบบแบบ เตือนการชนด้านหน้า แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เขาเรียกว่าเป็น เรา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 ขับไปแล้วก็เขาจะจับคันหน้า Adaptive Cruise Control เออ ใช่ Adaptive Cruise Control ไม่มีเลย เอาโอเคแค่นี้ก็ประมาณนี้
โอเคครับ
ครับ ครับ เราก็ได้ไปลิ้มลองเล็กๆน้อยๆกับ เอ็ม จี เอ็ม จี โฟร์ นะครับ Electric ก็เป็นรถที่ เรียกได้ว่า ราคาดีแล้วก็ แหมการขับขี่เรื่องเบาะแล้วก็พวงมาลัยหรือว่าช่วงลงช่วงล่างเนี่ย ผมคิดว่าทำได้ดี ทำได้ดีเลยนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ ถ้า อ่า อยากจะได้ไหม อยากได้เลย อยากได้เลย แค่นี้นี่ถ้าไปศูนย์บริการนี่ เรียบร้อยแล้ว คันนี้ติดจอง
อืม
ขอบคุณครับผม